ชาดกชาติที่สามร้อย วาลาหะกัจฉชาดก พ่อค้ากับนางยักษ์ ศิลปินอังคนางคุณชัยพลอยสุนิตาคุณชัยเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเชื่อฟังผู้ตักเตือนปรารถนาดีจะมีความปลอดภัย ส่วนคนดื้อรั้นบ่เชื่อฟังผู้ใด จะมีแต่ความพินาศ พุทธศาสนสุภาษิตในเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าพบนักปราชญ์ที่คอยว่ากล่าวตักเตือนชี้ข้อบกพร่องเสมือนผู้บอกขุมทรัพย์ ควรคบหาบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบหาคนเช่นนั้นจะมีความเจริญไม่มีความเสื่อม ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ลำดับจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อ เอ้ย ละคนไอ้คน ละคนไอ้คนคนหาขายหาค่าลงหน้าวาไปใน เก่ง ละชีวิตเอาไปแข่งกับความตายอยู่ต่างบ้าน นิทานนี้ เพื่อนลาว่ามาหน้าแฟนแฟน โอ้ย นั่นนะ ละนะ อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ้ย ฟังสิได้เก้าเรื่องพ่อข้าใหญ่กับยักษ์ มีแต่ยิ่งเป็นลักดอกมูขี้นี่หาย เวลามีคนภายใส่กระแสดอกมา ปาน ในสายทานกะมากลมจมน้ำอยู่บ่เศร้า ยักษ์พวกนี้นั่นละเจ้า กะแปลงเพศเป็นมนุษย์ หอบอาวุธคือคนดังประชาชาวบ้าน มาทำกันขอช่วยมาอำนวยเรื่องต่างๆเรื่องต่างๆหาทางพาลวงเขาเมื่อบ้านพวกหมู่มันพอแต่ไปหอดหันกะบังคับให้เป็นผัวแล้วก็เอาไปขัง ผู้ผู้ชายดอกเอาไว้
ลายามเมื่อหาคนใดก็เอามาเป็นผัวต่อเป็นผัวต่อ ละเอาคนเก่าใส่หม้อแกงต้มเฮ็ดสู่แนว พอมันกินอิ่มแล้วก็เลยออกไปหา เอาใส่มาเป็นผัวจังซอยกินบาดยามแล้ว ละต่อมาทางหัวหน้านายสะเพานั่นซุ้มหนึ่ง เห็นวิธีอยากหายกะปองลายดอกหลากนี้ ผู้ล่างคนนั้นตี กะหลงมวนกับยักษ์ หากปันพันลายาโตบ่อยากมีกะมีซ้ำ
ละมันหาข้อกินจอยพ่อมันกินนั่นก็ อิ่ม ละในนิทานเรื่องนี้เตือนไว้จงพินา ความปลอดภัยนั่นแม่ป้าก่อนพวกยักษ์สิมากิน สุภาษิตเพิ่นยังสอนบอกกล่าวก่อนเนาะเอาไอ สาธินัง ประวัติตัง ยังปัสเส วัดสทัสสินังนีขยะหาวาที เมทสิ ตาทิสัง พระเสตาทิสัง ภาษา มานัสสา เสยะ โยโหติ นีปาปิโย นักปัดเฮาเพิ่นค่อยเว้าตักเตือนพ่อปานมีดอกคนบอกทางสิไปขุมทรัพย์แท้ คือควรให้ แม่นละคบหาสิมีแท้ แต่เจริญเด้อไทยเฮา โอ้ ย ละนา ละนา
พุทธศาสนสุภาษิตในเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าพบนักปราชญ์ที่คอยว่ากล่าวตักเตือนชี้ข้อบกพร่องเสมือนผู้บอกขุมทรัพย์ควรคบหาบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบหาคนเช่นนั้นจะมีความเจริญไม่มีความเสื่อม